เรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ได้ไปรับงานนอกระหว่างที่ขับรถให้บริษัท ซึ่งงานที่เขารับก็คืองานส่งของ และตัวเขาเองก็เพิ่งจะรู้ตอนได้รับงานไปแล้ว ว่าของที่ต้องไปส่งก็คือโลงศพ ซึ่งการไปส่งโลงศพครั้งนี้เอง ที่ทำให้เขาต้องพบเจอกับประสบการณ์หลอนๆกับเรื่องที่มีชื่อว่า ผีห่วงโลง
นินทาผี
ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเต้ยซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น้องที่รู้จักของเขาเล่าให้ฟังอีกที คุณเต้ยบอกว่าก่อนหน้านี้เขาทำงานอยู่กรุงเทพ ก่อนที่เขาจะย้ายมาทำงานอยู่ภูเก็ต เขามีน้องคนหนึ่งที่ค่อนข้างสนิทตอนที่เขาทำงานอยู่ที่นั่น น้องคนนี้ชื่อว่าคิว หลังจากที่คุณเต้ยย้ายมาทำงานที่ภูเก็ต ก็แทบจะไม่ได้ติดต่อกับคิวอีกเลย จนมีอยู่วันหนึ่งเวลาตอนนั้นก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่า อยู่ๆคิวก็โทรมาหาคุณเต้ยแล้วก็บอกว่าอยากเจอเขา ในวันนั้นคิวได้ถือเบียร์มาด้วยหลายขวด ระหว่างที่ดื่มเบียร์ไปด้วยคุยกันไปด้วย คุณเต้ยก็สังเกตเห็นว่าคิวมีอาการแปลกๆเขาดูตัวสั่นๆสีหน้าดูมีความหวาดระแวงเหมือนมีความกลัวอะไรบางอย่าง คุณเต้ยเลยถามคิวไปว่า ไอ้คิว มึงเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรเล่าให้พี่ฟังได้นะ คิวหันมาหาคุณเต้ยแล้วก็บอกเขาว่า พี่ ผมเจอผี คุณเต้ยถึงกับตกใจ ถามคิวไปว่ามึงเจอผีที่ไหนวะแถวนี้เหรอ คิวตอบมาว่าเมื่อวานครับพี่ ถ้าผมเล่าให้พี่ฟัง พี่อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ คุณเต้ยได้รับปากคิวไป คิวเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เขาได้ออกจากที่ทำงานเดิม และได้ย้ายมาทำงานเกี่ยวกับการขับรถขนส่งเอกชน รับของจากกรุงเทพวิ่งมาส่งที่โซนภาคใต้ ซึ่งเมื่อวานก่อนช่วงเย็น คิวได้รับงานให้วิ่งไปส่งของระหว่างกระบี่และภูเก็ต คิวเดินทางออกมาจากกรุงเทพช่วงดึก เพราะช่วงนั้นรถจะค่อนข้างน้อย จนกว่าจะมาถึงจังหวัดกระบี่ทีก็เป็นเช้าวันถัดไป คิวขับรถส่งของทั่วจังหวัดกระบี่จนเสร็จ ระหว่างนั้นก็มีสายโทรเข้ามาเป็นเพื่อนของคิว ซึ่งเพื่อนคนนี้เป็นคนที่ทำงานบริษัทเดียวกันแต่จะวิ่งคนละโซน ส่วนใหญ่จะเป็นโซนภาคอีสาน พอคิวรับสาย เพื่อนคนนั้นก็บอกว่า มีลูกค้าที่รู้จักกันให้ช่วยไปส่งของให้หน่อย อยู่ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นทางผ่านที่คิวต้องขับผ่านพอดี คิวคิดในใจว่าจะรับงานนี้ดีไหมเพราะถ้ารับงานนี้ก็จะถือเป็นการรับงานนอก ถ้าทางบริษัทรู้เอาเขาจะซวย แต่พอเพื่อนบอกราคาที่เขาจ้างมาเขาก็ถึงกับปฏิเสธไม่ลง เพราะระยะทางไปส่งของแค่15กิโล แต่ได้ค่าจ้างถึง 5,500 บาท พอคิวได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบตอบรับเพื่อนทันทีทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าของชิ้นนั้นเป็นอะไร ระหว่างที่ตกลงกันได้ เพื่อนก็บอกสถานที่ไปรับของ และสถานที่สำหรับส่งของ คิวก็ได้หยิบปากกากับกระดาษมาจด หลังจากได้ข้อมูลเรียบร้อย คิวก็เริ่มออกเดินทางไปตามสถานที่ที่เพื่อนบอกทันที เวลาตอนนั้นก็ประมาณ6 โมงกว่า คิววิ่งตามเส้นทางมาจนผ่านถนนโอโซนของจังหวัดกระบี่มาเรื่อยๆแต่พอมาดูตามแผนที่ที่เพื่อนเขาบอก คิวก็จำได้ว่าเส้นทางนี้จะมีทางลัด ที่เป็นเส้นทางลัดจากกระบี่ไปภูเก็ต ซึ่งคนที่ขับรถขนส่งมักจะรู้ดีว่าถ้าไปเส้นทางนี้ จะช่วยย่นระยะทางได้เกือบ20 กิโล แล้วคิวเองก็ขับผ่านเส้นทางนี้ค่อนข้างบ่อย เขามาทุกครั้งก็จะขับเข้าเส้นนี้ตลอด ถนนเส้นนี้คนในจังหวัดเขามักจะเรียกกันว่า เส้นทางถ้ำผีหัวโต เพราะทางผ่านจะเป็นช่องเขา ผ่านช่องเขาไปก็ไปเจอกับศาลศาลหนึ่งที่เขาเอามาทิ้งไว้ และก็มีศาลเจ้าที่ใหญ่ๆพอรู้แบบนั้น หลังจากถึงแยกที่ต้องไปทางลัด คิวก็ตัดสินใจเลี้ยวไปตามเส้นทางนั้นทันที เขาขับรถไปเรื่อยๆ เหตุการณ์ก็เหมือนจะผ่านไปตามปกติ จนเขาขับผ่านจุดที่เป็นศาลใหญ่ๆเลยศาลไปไม่ไกลมากก็จะมีไฟแดงอยู่ข้างหน้า คิวจอดรถเพื่อรอให้ไฟเขียวอยู่สักพัก จู่ๆก็มีเสียงเคาะกระจกรถฝั่งคนนั่งด้านหน้าดังขึ้น คิวถึงกับตกใจเพราะตอนนี้รอบๆจะค่อนข้างมืด พอคิวหันไปก็ไปเจอกับลุงแก่ๆคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ข้างประตู คิวเปิดกระจกแล้วก็หันไปถามลุงว่า มีอะไรครับลุง ลุงก็พูดขึ้นมาว่า ไอ้หนุ่ม เอ็งมารับของไปส่งในหมู่บ้านหลังนี้ใช่หรือเปล่า พอได้ยินชื่อหมู่บ้านที่ลุงพูด ก็เป็นหมู่บ้านเดียวกันกับที่คิวจะต้องไปส่งของจริงๆ เขาเลยตอบลุงไปว่าใช่ครับ แล้วลุงก็พูดขึ้นมาว่า ลุงยืนรอเอ็งตรงนี้มานานแล้ว ตอนนั้นคิวก็งงๆ แต่เขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาต้องไปรับของ เพื่อนเขาคงโทรไปบอกลุงว่าเขาจะผ่านเส้นทางนี้เลยให้ลุงมายืนรอ คิวเลยบอกไปว่า โอเคครับลุง เดี๋ยวผมพาลุงไปนะ ลุงขึ้นมานั่งข้างหน้าคู่กับผมได้เลย แต่ลุงกลับบอกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงนั่งข้างหลัง และเดี๋ยวลุงจะเคาะกระจกบอกเอง คิวก็สงสัย เพราะรถที่เขาขับมาเป็นรถกระบะส่งของที่ถูกตีตู้ทึบด้านหลัง จะไปนั่งให้ลำบากทำไม คิวเลยบอกลุงไปว่า ลุงนั่งหน้ากับผมดีกว่า จะได้บอกทางได้ถนัด แต่ลุงก็ยังคงยืนยันว่าจะไม่นั่ง แกบอกว่าไม่เป็นไรลุงไม่สะดวก เดี๋ยวลุงขอนั่งข้างหลังดีกว่า คิวเลยต้องเดินไปเปิดประตูด้านหลังเพื่อให้ลุงเข้าไปนั่ง ซึ่งปกติรถส่งของจะถูกปิดประตูท้ายเอาไว้ แต่คิวต้องเปิดประตูทิ้งไว้หนึ่งบานเพื่อให้ลุงหายใจได้สะดวกเพราะข้างในไม่มีช่องระบายอากาศ ลุงบอกกับคิวไปว่า ถ้าลุงเคาะประตูฝั่งซ้ายก็ให้เลี้ยวซ้ายเคาะฝั่งขวาก็ให้เลี้ยวขวา พอตกลงกันเสร็จ คิวก็ได้ขับรถออกมาจากไฟแดง คิวขับเลยแยกไฟแดงไปประมาณ7กิโล ก็ไปเจอกับทางแยกข้างหน้า จากนั้นก็ได้ยินเสียงเคาะตู้จากทางด้านขวา คิวรีบเลี้ยวขวาเข้าไปในซอยทันที เข้าซอยไปไม่ลึกมากก็ได้ยินเสียงลุงเคาะตู้อีกครั้ง รอบนี้ลุงเคาะรัวๆหลายรอบ พอคิวได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าน่าจะถึงแล้วเขาเลยลงจากรถ จุดที่เขาจอดมีบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง ด้านในบ้านมีโลงอยู่เต็มไปหมด เหมือนเป็นบ้านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่อโลง คิวเดินมาที่หลังรถแล้วก็บอกให้ลุงลงไปด้วยกัน แต่ลุงก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงยืนรออยู่ข้างในรถตรงนี้ เอ็งเดินเข้าไปข้างในได้เลย คิวไม่ได้สนใจอะไรเขาเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ตะโกนเรียกคนที่อยู่ข้างใน ก่อนที่จะมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาแล้วก็ถามเขาว่า เอ็งมารับของใช่ไหม คิวก็ตอบไปว่าใช่ครับ เพื่อนผมติดต่อให้มารับของที่นี่ พอพูดจบ ผู้ชายคนนั้นก็เดินเข้าไปในบ้านพร้อมกับมีคนงานอีก2คนเดินตามเข้ามา แล้วออกมาพร้อมกับโลงศพโลงหนึ่ง ตอนที่คิวเห็นคนยกโลงศพขึ้น เขาถึงกับตกใจ เพราะเขาเพิ่งรู้ว่าของที่เขามารับก็คือโลงศพ ด้วยความที่คิวเองก็เป็นคนกลัวผีมากๆเขาคิดว่าในโลงคงมีศพอยู่ ถ้าให้เขาไปส่งศพ ยังไงเขาก็ไม่ไปแน่ๆคิวรีบโทรหาเพื่อนของเขาทันทีแล้วก็ถามว่า มึงให้กูมารับโลงศพเหรอ ทำไมมึงไม่บอกกูก่อนว่าให้กูมารับศพ กูขอไม่รับงานนี้นะ แต่เพื่อนเขาก็บอกว่าข้างในเป็นโลงเปล่าๆไม่มีศพ คนงานที่ยกโลงมาได้ยินแบบนั้นเขาเลยวางโลงลงแล้วก็เปิดฝาโลงให้ดู ซึ่งข้างในโลงศพไม่มีศพอยู่จริงๆ แต่กลับมีเสื้อสีขาวกางเกงสีขาวพร้อมกับหมวกไหมพรมสีขาววางอยู่ข้างใน ชุดถูกวางเรียงกันในท่าทางเหมือนคนนอน พร้อมกับมีรูปขาวดำรูปหนึ่งวางอยู่ ในรูปเป็นรูปของป้าแก่ๆคนหนึ่ง ซึ่งเขาคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของโลง ถึงจะไม่มีศพในโลงก็จริงแต่คิวเองก็ยังคงกลัว ผู้ชายที่ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของบ้าน เลยยื่นเงินมาให้คิว 2,000 บาท พร้อมกับบอกไปว่า เอ็งเอามัดจำไปก่อน พอไปถึงที่บ้านเดี๋ยวจะมีคนเอามาให้อีก 3,500 ตอนนั้นใจหนึ่งก็กลัว อีกใจหนึ่งก็อยากได้เงิน เขาเลยคิดในใจว่าคงไม่น่าจะมีอะไรหรอก ไปส่งของแค่แป๊บเดียวแล้วก็รีบกลับ คิวได้ให้คนงานช่วยยกโลงขึ้นไปที่ท้ายรถ พอยกเสร็จ คนอื่นๆก็กลับเข้าไปในบ้าน แล้วลุงก็เดินขึ้นมาที่ท้ายรถ แกไปเปิดโลงออกมาพร้อมกับหยิบรูปภาพนั้นขึ้นมา คิวสังเกตเห็นว่าหน้าของลุงจะดูเศร้ามาก ลุงค่อยๆเอามือไปสัมผัสที่รูปช้าๆ แล้วก็พูดคนเดียวว่า เดี๋ยวจะเจอกันแล้วนะ คิวหันไปถามลุงว่า ลุงจะลงที่นี่ไหมครับหรือว่าจะไปด้วยกัน ลุงก็บอกว่าเดี๋ยวแกจะติดรถไปด้วย แล้วแกจะบอกว่าให้เอาโลงไปไว้ที่บ้านไหน ด้วยความที่ตอนนี้ก็เกือบ 2 ทุ่มแล้วคิวก็รีบขับรถไปต่อในขณะที่ลุงยังคงนั่งอยู่ข้างหลังเหมือนเดิม ทุกครั้งที่ถึงทางเลี้ยว ลุงก็จะเคาะบอกทาง จนขับออกมาห่างจากบ้านที่เขารับโลงศพมาได้เกือบ10 กิโล ก็ไปเจอกับหมู่บ้านหนึ่งข้างหน้า แต่ยังไม่ทันที่คิวจะขับรถเข้าไปในหมู่บ้าน อยู่ๆลุงก็เคาะหลังรถเสียงดังจนคิวตกใจถึงกับต้องเบรกรถล้อลาก ลุงยังคงเคาะอยู่แบบนั้น คิวเลยเดินลงไปถามลุงว่า เป็นอะไรครับลุง ยังไม่ถึงเลยนะ ลุงเดินลงมาจากรถแล้วก็ชี้ไปในหมู่บ้านพร้อมกับพูดว่า เอ็งเห็นบ้านหลังนั้นไหมที่มีไฟเยอะๆเอ็งเอารูปกับโลงศพไปที่บ้านนั้นนะ เดี๋ยวลุงขอแวะบ้านญาติก่อนแล้วเดี๋ยวลุงจะตามไป คิวเลยตอบลุงไปว่า ได้ครับลุง งั้นผมขอขับไปก่อนนะ พอพูดจบ แทนที่ลุงจะเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ลุงกลับเดินเข้าไปในพงหญ้าที่บริเวณนั้นมีป่าขึ้นรกเต็มไปหมด ตอนนั้นคิวก็ได้แต่ยืนงงแต่เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นทางลัดไปบ้านญาติของแกเลยไม่ได้สนใจอะไร คิวขับมาจนถึงบ้านงานก็เห็นว่าที่บ้านนี้กำลังจัดงานศพอยู่ ยังคงมีพระสวดในงาน คิวเดินเข้าไปบอกคนในงานว่า มีคนติดต่อให้ผมเอาโลงศพมาส่งที่นี่ครับ ทางญาติก็ให้คนช่วยกันไปยกโลงศพและก็รูปออกมาจากหลังรถ ก่อนที่จะมีญาติคนหนึ่งเดินเอาเงินมาให้คิวพร้อมกับบอกเขาว่า เดินทางมาเหนื่อยๆ นั่งกินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับนะ ตอนนั้นคิวก็หิวอยู่พอดี เลยเดินไปนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน ระหว่างที่เขากินไปด้วย เขาก็มองคนในงานไปด้วย เห็นญาติคนหนึ่งถือรูปตั้งศพของป้าคนนั้นไปที่หน้าบ้าน ตอนนั้นเขาก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง เพราะที่หน้าบ้านมีโลงตั้งอยู่แล้ว รูปป้าถูกเอาไปตั้งที่โลงโลงนั้น ส่วนโลงที่คิวเอามา กลับถูกเอาไปวางตั้งข้างๆโลงของป้า และที่น่าตกใจไปกว่านั้น ด้านหน้าโลงมีรูปรูปหนึ่งตั้งอยู่ ซึ่งเป็นรูปผู้ชายคนหนึ่ง รูปนั้นก็เป็นรูปขาวดำเหมือนกัน ด้วยความสงสัยคิวค่อยๆเดินเข้าไปดูรูปหน้าศพรูปนั้น พอเขาเห็นรูปเต็มๆเขาถึงกับช็อกทำอะไรไม่ถูก เพราะรูปนั้นคือรูปลงคนเดียวกันกับที่นั่งรถมากับเขา คิวกลัวมากๆมือเขาสั่นไปหมด แล้วในตอนนั้นเอง ญาติก็ได้เปิดโลงออกมาพร้อมกับหยิบเสื้อผ้าออกมาจากโลง แล้วก็เอาเสื้อผ้านั้นไปใส่ให้กับศพที่ถูกผ้าขาวคลุมอยู่ข้างๆก่อนหน้านี้ ในจังหวะที่ผ้าคลุมศพเปิดออก ตอนนี้คิวรู้เลยว่าคนที่นั่งหลังรถมากับเขาตลอดทาง ไม่ใช่คนแน่ๆเพราะคนที่นอนอยู่ใต้ผ้าขาวก็คือร่างของลุงคนนั้น คิวถึงกับรีบวางจานข้าวแล้วก็ขับรถออกไปจากตรงนั้นทันที เขารีบไปหาโรงแรมพัก พอถึงวันถัดมาก็รีบโทรหาคุณเต้ยเพื่อที่จะเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง และเรื่องนี้ที่เขาไม่กล้าเล่าให้คนที่ทำงานฟัง เพราะเขากลัวว่าเถ้าแก่จะรู้ว่าเขาแอบไปรับงานนอก คุณเต้ยที่ได้ยินแบบนั้นต่างก็ขนลุกและก็สงสารคิวเหมือนกัน ที่ต้องไปเจออะไรแบบนั้นมา และสภาพคิวตอนนี้ก็ยังคงตัวสั่นไม่หยุด คิวพูดขึ้นมาเสียงสั่นๆว่า พี่ ผมจะขับรถกลับกรุงเทพยังไง ผมไม่กล้าขับผ่านเส้นนั้นแล้ว จนสุดท้าย วันถัดมาคิวก็ตัดสินใจขับอ้อมถนนเส้นนั้น และตั้งแต่นั้นมา คิวก็ไม่เคยขับรถผ่านเส้นทางลัดอีกเลย และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คิวได้เล่าให้คุณเต้ยฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ